สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ พี่ๆค่ะหนูจะพามาดู บอนสีไกรทองประเสริฐนะคะ บอนสีตัวนี้ลักษณะของเขาจะคล้ายกับฮกหลงนะคะ แต่ว่า สิ่งที่แตกต่างไปนั่นก็คือกระดูกของเขา กระดูกแล้วก็ลายของเขานะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาฮกหลงมาเปรียบเทียบให้ดูนะ อ่านะคะพี่ๆตัวนี้เป็นฮกหลงนะคะ ตัวนี้เป็นฮกหลงนะ ความแตกต่างของเขานะคะ คือลายของเขาค่ะ ลายแล้วก็กระดูกนะคะฮกหลงนะคะ ถ้าแก่ตัวไปอีกนะคะ กระดูกของเขาเนี่ย โอ้ย หนูไปหยิบกระถางมาเมื่อกี้ ตัวกระดูกของเขามันจะขาวนะคะ จะขาวมากกว่านี้นะ อันนี้คือกัดสีเต็มแล้วแหละนะคะ แต่ว่า หนูเอามาให้ดูเปรียบเทียบดูกับลายของไกรทองประเสริฐนะคะ จะได้ไม่งงกัน เวลาไปซื้อนะคะพี่ๆไกรทองประเสริฐแบบเบบีนะคะ อ่า มันจะคล้ายกันกับฮกหลงมากเลยอะค่ะพี่ๆคะ เวลาที่จะซื้อหนูแนะนำให้ซื้อตัวที่มันกัดสีแล้วดีกว่านะคะ เพื่อที่จะ ไม่โดนหลอกนะคะพี่ๆ ตัวนี้เป็นแบบทดลองของหนูนะคะว่า หลอดออกเยอะไหม กอแตกเยอะไหมนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาบอกสูตรพี่ๆก็แล้วกัน เอ๊ะหรือบอกเลยดีนะ เอาเลยดีกว่าเนาะ บอกพี่ๆไปเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้อง ทำหลายคลิปเนาะ อ่า มาดูลักษณะกันก่อนแล้วกันนะคะ ลักษณะของไกรทองประเสริฐนะคะ ลายของเขาค่ะ นี่ลายจะแบบนี้นะคะ กระดูกของเขาจะแบ่งไปตามสีที่กัดนะคะ สีเขียว สีขาว สีชมพูนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือใบที่เพิ่งจะแตกหลอดออกมานะคะ ใบที่เพิ่งจะกัดสี นะคะ หลอดแบบนี้ เพื่อถ้าเราจะรู้ยังไงนะคะ เวลาที่เราไปซื้อนะคะ ลักษณะของเขา เบแบบเบบีนะคะ หัวที่ยังไม่แก่เขาจะยังไม่กัดสีแบบนี้นะคะ แต่แต่นะคะ แต่บางชิ้นที่เขาผ่าออกมามันอาจจะมีแบบนี้ด้วยนะคะ เวลาที่ โตๆมาแล้วนะคะ สัก สองสาม เดือนขึ้นไปเนาะ แนะนำให้พี่ซื้อที่กัดสีแล้วนะคะ ถึงจะเป็นเบบีต้นเล็กก็ประมาณนี้ก็ยังดีนะคะ ลักษณะก้านของเขาก้านจะมีเป็นสะพานแบบนี้นะคะ เป็นลายคล้ายๆสายบัวเลย แต่ว่า สายบัวเนี่ยสีเขาจะอ่อนกว่าตัวนี้สีจะเข้มกว่านะคะ สีลายชัดมากดูออกง่ายมากนะคะสำหรับไกรทองประเสริฐเนาะ ด้านหลังของเขานะคะก็ตามหาผาแบบนี้เลยนะคะนี่ สำหรับราคาตอนนี้นะคะ ตอนที่มันยังเป็นเบบีแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ก็จะมันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่อย่างนี้ก็เกือบหมื่นเหมือนกันนะคะ ประมาณ แปดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ พี่ๆขา ฟอร์มนี้ เอ่อ หนูไม่ขายยกฟอร์มนะคะ พี่ๆ แต่เดี๋ยวจะมีแบ่งเป็นหน่อเนาะ แบ่งเป็นหน่อ แยกหน่อมาขายให้พี่ๆแล้วกันนะคะ แบ่งปันกันไปเนาะ สำหรับสวยๆ หนูแนะนำให้ใช้แบบให้ซื้อนะคะ แบบที่เขาแยกหน่อมาแล้ว เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าสำหรับมือใหม่แล้วนะคะ เพื่อที่จะไม่เสียเวลาในการลุ้นสีค่ะพี่ๆ เวลาว่าลุ้นสีเวลาที่แบบว่าเราได้แบบเบบีมาแล้ว เอ๊ะ จะโตไหมนะ มันจะกัดสีหรือเปล่านะ เราจะโดนหลอกให้ซื้อชนิดอื่นมาหรือเปล่านะนะคะ <laughs> ค่ะ ก็หนูแนะนำให้ซื้อแบบแยกหน่อ โดยการถามพ่อค้าแม่ค้าว่าเป็นบอนสีแบบพามาหรือว่าแบบแยกหน่อนะคะ ถ้าเขาบอกว่าแยกแยกหน่อนะคะ เอาเลยค่ะ ราคาแยกหน่อจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆ ต้นนี้ที่หนู ถ้าหนูแยกหน่อก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนั้น สำหรับมือใหม่หนูแนะนำให้ซื้อตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงง่าย แตกหน่อง่าย ออกหลอดง่าย แล้วก็สูตรบำรุงไม่ยากเลยค่ะ ดินของเขานะคะ สูตรดินนะคะ เจ็ดสิบ สามสิบ เออ เจ็ดสิบ สิบห้า สิบห้า นะคะ เอ่อ สิบห้า นั่นก็คือ สิบห้า แรกนะคะ เป็นดินถุงค่ะ สิบห้า หลังเป็นปุ๋ยชีวภาพ หรือว่าปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะ เช่น ออสโมโคส มูลไส้เดือน มูลวัว ขี้หมูนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้ว เจ็ดสิบ หลังให้ใช้เป็นใบก้ามปูหมักล้วนเลยค่ะ ใบก้ามปูหมักล้วนๆเลยนะคะ ให้ดู ให้ดู ไม่ชัดเลยเนาะพี่ๆ น่าจะมองเห็นกันนะคะ ใบก้ามปูหมักล้วนๆ แต่ถ้าสำหรับใครที่ปลูกบอนสีที่กัดสียากอย่างเช่นตัวแรๆนะคะ แล้วมันกัดสียากเนาะ ให้ใช้ใบมะขามหมัก ใบมะขามหมักเนี่ยไม่ได้ใช้ทุกชนิดได้นะคะ ใช้ได้เฉพาะชนิดเปรี้ยว มะขามเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าใบของใบมะขามเปรี้ยวนี่เขาจะมีกรด แต่ใบมะขามหวานเนี่ยเขาจะไม่มีนะคะ ถึงมีก็มีน้อย อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ สำหรับพี่ๆที่แนะนำหนูมาเขาบอกว่าให้ใช้ใบมะขามเปรี้ยวนะ ใบมะขามหวานอาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะคะ โอเค สูตรดินนะคะ สูตรดินที่บอกพี่ไปแล้วคือ ใบก้ามปูหมัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ้ย ปุ๋ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดินอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าจะใช้เป็น ใบก้ามปูหมัก เจ็ดสิบ ดิน สามสิบ ก็ได้นะคะ ไม่แน่นเกินไป อันนี้หนูลอง ลองมาทุกอย่างแล้วนะ หนูลองมาทุกอย่างแล้วนะคะ สำหรับบอนสีไกรทองประเสริฐนะคะ แนะนำให้พี่ๆ อันนี้หนูมัดไว้เพราะอะไร เขาแน่นเกินค่ะพี่ๆคะ เขาแน่นเกิน พอเขาไอ้ต้นที่ใบที่ใหญ่เขาแน่นเกินแล้วเขามาบีบ บีบหลอดค่ะ เห็นไหม มาหงิกมางอกเลย สำหรับใครที่มีพื้นที่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ดู แบบนี้ค่ะ ก็คือใต้ร่มไม้มีแดดนะคะ แล้วก็มีตู้แบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ โดยด้วยพื้นที่บ้านของหนูเนี่ยมันแคบนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นจุดที่หนูใช้วางตู้ แต่ แต่นะคะพี่ๆ หนูไม่แนะนำเลย เพราะว่าอะไร แดดถึงน้อยค่ะพี่ๆ แสงถึงน้อย แสงกลางวัน เพราะด้วยด้วยร่มไม้นะคะ ด้วยร่มไม้แล้วก็หนูก็กางสแลนด้วยนะคะ ร่มแดดเนี่ยไปไม่ถึง พอไปไม่ถึงเขาเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆ นี่เป็นแบบนี้นะคะ หรือก็คือยืดหาแดดนั่นเอง พอยืดหาแดดนะคะ จากต้นที่ควรจะเป็นพุ่มสวยก็กลายเป็นแบบนี้ ยืดยาวเลยนะคะ ยืดยาวอย่างนี้เลยนะคะ จนต้องมัดไว้ จนต้องมัดไว้ หนูมีแบบทดลอง แบบทดลองอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงหนูจะมาบอกพี่ๆกันละกันนะคะ เอาละค่ะพี่ๆค่ะ ก็แนะนำเลยสำหรับมือใหม่นะคะ โอ้ คอแบบหนามากแล้วก็ออกหลอดออกหนอเก่งมากนะคะพี่ๆ ใครสนใจก็สามารถทักหนูมาได้ทางเพจได้นะคะ อ่า หนูจะแยกประมาณเดือนนี้แหละ หนูจะแยกเดือนนี้เดือนหน้าก็แบ่งปันพี่ๆได้แล้วนะคะ หนูจะรอ อ่า หนูจะรอให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะ แล้วค่อยแบ่งปันเนาะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปนะคะ ราคาก็จะมากกว่านี้ประมาณนิดนึงนะคะ ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทเริ่มแรกเนาะ เริ่มแรกนะคะ ก็จะมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทไม่เกินนี้นะคะพี่ๆ ราคาก็จะรวมส่งแล้วเนาะ อ่า ยังไงก็ฝากติดตามช่อง ฝากติดตามเพจ แล้วก็แนะนำหนูมาได้นะคะ ถ้าหนูผิดพลาดอะไรนะคะ พวกพี่สอน พวกพี่บอกได้หมดเลยนะคะ หนูน้อมรับทุกอย่างเนาะ เอาละค่ะพี่ๆยังไงก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก เวลาหนูลงขายอะไรเนี้ยก็ซื้อกันไปเยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่มีอะไร คือคือ คือหนูก็เป็นมือใหม่นั่นแหละ ก็คือมือใหม่มาจากการที่ชอบต้นไม้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาเป็นแม่ค้าขายต้นไม้ แล้วก็มา เวลาว่างๆก็มาทำคลิปเวลาเด็กนอนอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาทำคลิปแบ่งปันชนิดบอนสีให้พี่ๆดูนะคะ ไกรทองประเสริฐ ตัวนี้เป็นไกรทองประเสริฐ ดูลายของเขานะคะ ลายแต่ละใบออกมาจะไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆ ดูอย่างไรลายทุยลายที่หนึ่งนะคะ อ่าลายที่สอง ลายที่สาม ลายที่สี่อันนี้คือแต่ละใบนี่คือ ลายไม่เหมือนกันเลยนะคะ เสน่ห์ของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เสน่ห์ของบอนสี ไกรทองประเสริฐค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ